น้องโนล่าลูกเจนี่ เจิดจรัสถ่ายแบบครั้งแรกในแบรนด์หรูไฮแฟชั่นมากโลก หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มมากๆเลยทีเดียวสำหรับน้องโนล่าลูกสาวสุดที่รักของเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและมิกกี้นนท์อันภาคณป้อมเพชรที่ตอนนี้น้องโนล่าอายุได้เก้าเดือนแล้วก็ยิ่งน่ารักมากๆจนแฟนคลับหลายคนต่างขอให้คุณแม่เจนี่ลงภาพของลูกสาวให้ชมกันบ่อยๆล่าสุดเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณก็ปล่อยภาพถ่ายเซตแรกของลูกสาวน้องโนล่าออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันด้วยซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าชังมากๆแถม inner นางแบบยังมาแรงกับการเป็นนางแบบตัวน้อยให้กับแบรนด์หรูระดับโลกอย่างจีวองชี่ดูไฮแฟชั่นสุดๆงานนี้น้องโนล่ายังเฉิดฉายความน่ารักสุดแบ๊วและรอยยิ้มหวานๆคว้าใจแฟนคลับไปเต็มๆจนเหล่าเพื่อนดาราคนดังเข้ามากรี๊ดกราดความน่ารักของน้องโนล่ากันใหญ่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ